เพชรยนต์สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านนะคะ ที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยอยู่นะคะ หรือท่านผู้ชมท่านไหนที่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าคลิปนี้นะคะก็อย่าเพึ่งเลื่อนหนีไปไหนนะคะมือนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถมารีวิวมานำเสนอให้ลูกค้าได้เบิ่งนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่รอปรับสภาพค่ะลูกค้าเป็น Toyota Revo Prerunner นะคะ ตัวยกสูงเกียร์Auto ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะลูกค้าขานะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะ เป็น Prerunner ในราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่เป็นสภาพรถเดิมๆ รอปรับสภาพรอทำความสะอาดนะคะน้องจ๊ะจ๋าฝากมารีวิวให้เบิงค่ะ ให้เบิงสภาพความเดิมความงามนะคะ ที่รถ พึ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ฝากรีวิวให้เบิงเลยนะคะ ตามสภาพคันรอปรับสภาพนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามเดิม พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ ไมล์วิ่งเพียง สองแสน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก เนาะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าราคานี่ก็สามารถจับต้องได้นะคะ ในสภาพรถเกรด เอ สวยๆเดิมๆน้องจ๊ะจ๋าก็กล้ามารีวิวให้ลูกค้าเบิง ลูกค้าท่านไหนอยากซื้อนะคะ อยากสนใจอยากใส่งานนะคะอ่าอยากบ่ต้องใส่เงินออกรถนะคะ อยากผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้ากะโทรมาคุยมาเว้ากับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาเบิ่งรายละเอียด รอบคันรถนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ สังเกตเบิ่งนะคะ ถึงไมล์จิอยู่หลักสองแสนนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพใหม่มากๆเลย ไฟไฟหน้านะคะ ยังเป็นใสๆสวยๆอยู่นะคะบ่มีรอยหมองบ่มีรอยแตกลายง่านะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ใส่กรอบโครเมียมนะคะ อันนี้เป็นรถที่ยังบ่ได้ปรับสภาพนะคะ สภาพกะเกระๆกังๆน้องจ๊ะจ๋ากับฝ่าวรีวิวให้เบิ่งเลยนะคะ ส่วนทะเบียนนี่นะคะ ลูกค้าก็จะได้ไปพร้อมโต๊ะรถเลยบ่มีการเปลี่ยนทะเบียนนะคะ เพราะว่าเป็นทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อย สภาพรถคันนี้บ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำมาแน่นอนค่ะนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ สังเกตนะคะมาในส่วนของล้อ ล้อก็เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ มาพร้อมยางใหม่ๆนะคะ ดอกยางก็พร้อมใส่งานยาวๆนะคะ ลูกค้าคะใต้ซุ้มล้อนะคะเดิมๆนะคะ ส่วนกระจกปรับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ ที่เปิดแบบโครเมียมค่ะนะคะ ที่ทางขึ้นบันไดมีมาครบมาพร้อมนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เบิงนะคะก็เพื่อเบิงความเดิมความงามของรถนะคะ ที่สภาพมาเดิมๆนะคะ ที่บ่ได้ทำความสะอาดบ่ทันละล่างขนาดขี้นกก็ยังอยู่นะคะติดกับรถนะคะน้องจ๊ะจ๋ากับฝ่ามารีวิวให้เบิงก็คือว่าชัดเจนไปเลยนะคะ ตรงปกแน่นอน รถก็เป็นสีเดิมๆบ่ทันละผ่านการกับสีเปลี่ยนเหล่มนะคะบ่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ารถของเฮาทุกคันมีที่มาที่ไปทุกคันนะคะ สามารถเอาสำเนาไปตรวจเช็คได้เลยนะ อันนี้ก็ติดคารีบอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ติดมาจากเจ้าของเดิมเลยเนาะอ่าให้จะให้ลูกค้าเบิ่งสำหรับคนไหนที่ต้องการรถรุ่นนี้สเปคนี้มีคารีบอยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็เป็นหลอดใส่ เดิมๆนะคะ ส่วนกันชนนะคะ ติดเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เพราะว่าบ่มีกล้องหลังนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเป็นตัว E ยังบ่เป็นตัวท็อปนะคะ แต่เจ้าของเดิมนะคะ เขาติดเซ็นเซอร์มาให้นะคะ บอกเลยว่าปลอดภัยมั่นใจในการถอยแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่บ่อ่าบ่มั่นใจหรือกังวลนะคะ ในตัวรถน้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้ลูกค้ามาเบิ่งรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ได้ติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยค่ะน้องจ๊ะจ๋ายินดี standby รอและกับรอต้อนรับนะคะ ดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะด้วยความเต็มใจนะคะ ดูแลแบบคนในครอบครัวเลยนะคะ พี่น้องให้พี่น้องได้สบายใจและอุ่นใจนะคะ อยากได้รถมือสองคัดเกรดรถมือสองคัดคุณภาพนะคะ ได้รถไปบ่ต้องกังวลเรื่องซ่อมบ่ต้องกังวลเรื่องย้อมแมวขายนะคะ เพราะว่าที่บริษัทเพชรยนต์ขายรถเกรด เอ ขายรถนะคะคัดเกรดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจและการันตีวางใจได้เลยนะคะ ในบริษัทเพชรยนต์เนาะอ่ะเบิ่งในส่วนรอบตัวรถแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งในส่วนภายในกันค่ะ มาตามน้องจ๊ะจ๋ามาเลยเนาะน้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวเป็นคลิปเรียวๆไปเลยนะคะจะบ่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะน้องจ๊ะจ๋าพูดผิดพูดถูกไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ในคลิปด้วยนะคะอ่าอันนี้คือภายในนะคะ ลูกค้าขานะคะ ในส่วนของภายในนะคะ แผงประตูเป็นสีดำเดิมๆนะคะ รถบ่ช้ำนะคะเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่วิ่งใช้งานนะคะ อ่าเม็ดอาร์คนะคะ ที่ขอบประตูยังมีครบท่านผู้ชมที่ดูทางบ้านนะคะ เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็สามารถโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แบบสามก้านเนาะเบิ่งคอนโซลภายในนะคะ ด้านหน้ารถบ่มีรอยถลอกบ่มีรอยสึกหรอนะคะ บอกได้เลยว่ารถบ่ช้ำเนาะส่วนแอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกค่ะนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ พร้อมเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ก็เป็นเบาะมาเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าจะออกเป็นโทนแนวสปอร์ตนะคะ เพราะว่าอ่าออกแบบมาเพื่อให้อ่าลูกค้านะคะ ผู้ขับขี่นะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เบาะเดิมๆแบบนี้เบาะบ่ช้ำนะคะ บอกได้เลยว่าใครได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าอยากได้รถนะคะ Revo เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก นะคะไว้ใช้งานพร้อมติดคารีบอยให้เรียบร้อย อันนี้ก็ในส่วนของน็อตนะคะ ในตัวประตูนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าเบิงซึ่งนะคะบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้บ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำบ่เคยผ่านการส้นใดๆทั้งสิ้นนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวตามสภาพเท่าที่น้องจ๊ะจ๋าเว้าไปในคลิปนะคะ ก็คือว่าเห็นเลี้ยวๆไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ว่าเครื่องยนต์ที่นะคะที่จ๊ะจ๋ารีวิวเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆบอเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาเบิ่งเลยนะคะ อ่ะมาเบิ่งในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าขานะคะ อันดับแรกมันจะจ๋าให้เบิ่งเลยนะคะน็อตสปริงนะคะ ตรงนี้นะ ยังเป็นรอยสีแต้มจากโรงงานเลยนะคะใหม่ๆเลย ซึ่งบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้บ่ทันเคยเปลี่ยนบ่ทันเคยเปลี่ยนคันหน้านะคะบ่เคยนะคะโดนชนมาสังเกตโดยรอยน็อตทุกตัวนะคะ เม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ที่เดิมนะคะน้องจ๊ะจ๋าอยากรีวิวและนำเสนอนะคะ ให้ลูกค้าเห็นชัดๆว่ารถคันนี้เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานบ่เคยผ่านการชนเนาะให้ลูกค้ามั่นใจและการันตีในการ present และรีวิวของน้องจ๊ะจ๋าเนาะอ่ามาเบิ่งในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆบ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ สภาพใหม่นะคะ ฮอยแต้มสีมาจาก คิว ซี โรงงานยังอยู่ที่เดิมนะคะอ่ะให้ลูกค้าเบิ่งไปพร้อมๆกัน รับประกันความเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์จากโรงงานนะคะได้รถสภาพป้ายแดงในราคามือสองน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยเลยว่าคุ้มนะคะ สุดคุ้มแน่นอนนะคะบ่ว่าจะเป็นน็อตนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาบ่มีฮอยขยับนะคะน็อตฝากระโปรงค่ะ อยู่ที่เดิม ฉนวนกันความร้อนนะคะ ยัง perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะบ่มีฮอยขาดฮอยรุดรุยนะคะ อ่าแผงอ่าฮอยเม็ดอาร์คนะคะ ถ้ารถโดนชนมานะคะ ลูกค้าฮอยเม็ดอาร์คนะคะ จะบ่ดูชัดเจนแบบนี้นะคะน้องรถสภาพคันนี้สวยแท้เดิมนะคะบ่ควรพลาดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วก็อยากได้รถออโต้คาริบอยนะคะ วิ่งใช้งานสำหรับลูกค้าทำมาค้าหาอ่าค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรืออยากไว้ใส่ในครอบครัวนะคะจ๊ะจ๋าแนะนำเป็นคันนี้บอกได้เลยว่า คุ้มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะจะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้รีบโทรเขามาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ เพราะว่ารถค่อนข้างมาไวไปไวสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ